สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะเปิ้ลพามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะฮอตมากๆนะคะ เราจะเปิดใน 23 ตุลาคมนี้ค่ะเสาร์ที่ 23 เราจะทำการเปิดจองนะคะ ส่วนเงื่อนไขและกติกาการจองเนี่ยเปิ้ลจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ 9 ค่ะ แปลงที่ 9 นะคะ ทั้งหมด 18 แปลงค่ะ เฟสที่ 1 ค่ะ บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านดูได้เลยนะคะ ด้านหลังของเนี่ยดินถมแหละเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูบริเวณโดยรอบเลยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลยืนอยู่ที่แปลงที่ 9 ก็ไล่ไปเลยค่ะ 9 8 7 6 5 นะคะ ไปถึงข้างหน้าแปลงที่ 1 จะอยู่ติดถนนด้านหน้าเลยนะคะ ถนนของเรากว้างทั้งหมด 12 เมตรนะคะ กว้างทั้งหมด 12 เมตรนะคะสำหรับวันเสาร์ที่ 23 เนี่ยค่ะ เราจะทำการเปิดจองนะคะ เฟสที่ 1 18 แปลงเล็กของเรานะคะ บ้านสวนคลอง 14 นะคะเพิ่งขอบอกเลยนะคะว่า ถ้าท่านวางเงินดาวน์พร้อมทำสัญญาในวันที่ 23 24 ค่ะ ท่านจะวางเงินดาวน์แค่ 50,000 บาท และผ่อนได้ 5 ปีค่ะ แต่หลังจากวันที่ 24 แล้วนะคะ ถ้าท่านมาทำสัญญาและวางเงินดาวน์หลังวันที่ 24 ท่านจะผ่อนได้แค่ 3 ปีเท่านั้นนะคะ เนี่ยด้านหลังแปลงที่ 9 นะคะก็จะบอกเลยค่ะว่าติดคลองนะคะ ติดคลองเนี่ยค่ะจะเป็นน้ำในคลองเลยนะคะ น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14ของเรานะคะ มีถนนมีลำรางนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางกว่า 150 ไร่นะคะ ซึ่งวงเวียนขนาดใหญ่ค่ะของเรานะคะ ไฟฟ้านะคะเราบอกเลยค่ะ ไฟฟ้ามาถึงตรงวงเวียนใหญ่ของเราเลยนะคะ วงเวียน 22 ไร่ของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในอนาคตนะคะสำหรับใครที่จะมาซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ ท่านจะซื้อไว้สร้างบ้านสวนค่ะ บ้านแนวสวนเกษตรก็ได้นะคะ ปลูกผักเลี้ยงปลามาขุดสระเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำบ้านสวนแนวสวนเกษตร หรือท่านจะซื้อเก็บเก็งกำไรก็ได้ค่ะ หรือจะซื้อที่ดินเพื่อสะสมเงินออมก็ได้นะคะ เพราะทุกวันนี้ค่ะ เราเอาเงินไปฝากธนาคารดอกเบี้ยกันนิดเดียวนะคะ เรามาลงทุนกับที่ดินนะคะ เพื่อเป็นการสะสมเงินออมนะคะ เนี่ยค่ะที่ดินของเราตรงนี้เปิ้ลบอกว่าสวยมากค่ะ อยู่ทางด้านหน้าทางเข้าเกือบทางด้านหน้าทางเข้าของโครงการเลยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กับร้านบิทเทิลสวีทนะคะ ร้านกาแฟชื่อดังนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ค่ะตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับคาสคาต้ากอล์ฟคลับมองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ ปั๊มเชล ปั๊มปตทนะคะมสว องครักษ์ค่ะศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่ใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ และเปิ้ลจะบอกเลยว่า landscape ที่เนี่ยค่ะเป็น landscape ระดับโลกเลยนะคะ ผังที่ดินที่เนี่ยมหัศจรรย์มากนะคะ มีความสวยงามมากเลยนะคะ อนาคตท่านต้องซื้อท่านซื้อการซื้อที่ดินเราต้องเล็งเห็นอนาคตนะคะ อันนี้เรามาแบ่งแปลงเล็กเป็น 18 แปลงนะคะ เราแบ่งโฉนดนะคะ เป็น 18 แปลงเล็กนะคะสำหรับท่านที่แบบว่าสามารถที่จะจับต้องได้ในราคาที่ดินขนาดนี้ค่ะ เราจะเริ่มที่ 102 ตารางวาถึง 204 ตารางวานะคะ ราคาเราเริ่มต้นที่ตารางวาละ 8,000 บาท ถึงตารางวาละ 8,900 บาทนะคะสำหรับ 18 แปลงเล็กของเรานะคะ จะเปิดจองในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนะคะ ส่วนกติกาว่าเงื่อนไขการจองยังไง เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตนะคะ ให้ทุกๆท่านได้ทราบกันนะคะ เห็นไหมคะขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมเลยค่ะ เฟสที่ 1 ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ดินสูงมากค่ะเปิ้ลบอกเลยว่าท่านไม่ต้องมาถมดินอีกแล้วนะคะ ถนนด้านหน้าก็กว้าง 12 เมตรนะคะ ไฟฟ้าเข้ามาถึงตรงวงเวียนใหญ่ 22 ไร่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ ถ้าใครอยากจะมีบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ หรือว่ามีที่ไว้ปลูกบ้านหลังเล็กๆบ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศนะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่านครนายกนะคะ อนาคตก็จะมีทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะ มาตัดผ่าน ราคาที่ดินตอนนั้นก็จะ up ขึ้น up ขึ้นแล้วนะคะ ท่านจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ถ้าทางด่วนผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะ การซื้อที่ดินท่านต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้ไว้เลยค่ะ ซื้อเก็บไว้ค่ะ เพื่ออนาคตเราจะมาทำบ้านสวนได้นะคะ เพราะตอนนี้กรุงเทพไม่น่าอยู่แล้วนะคะ ไหนจะเชื้อโรคไหนจะความแออัดไหนจะฝุ่นควันไหนจะค่า PM สูงนะคะ แล้วก็ไหนจะโควิดอีกเนี่ยค่ะ เราต้องเตรียมหาที่แบบนี้ไว้อยู่ยามเกษียณนะคะวัยเกษียณของเราเราต้องมาซื้อ เราต้องมาเตรียมผ่อนที่ดินแบบนี้ไว้ค่ะ ของเราซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนมากๆซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ 3-5 ปีผ่อนก็เจ้าของที่ดินโดยตรงผ่อนและสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีเลยนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0954018698 ค่ะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ